ที่นี่ใหม่ครับนี่มาใหม่ เราก็มาใหม่ครับ มาแทนมาแทน ได้ได้ มาใหม่ครับนี่เรามาอยู่สำนักงาน พูดถึงแล้วก็ลูกหลานผมเองก็ครับ
ครับผม
วิดีโอ
โอ้อะไรครับเนี่ย ก็หมดมุมเมืองนะ นู่น ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ครับ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลอุดมฤกษ์แล้ว กับผม นายหอมพฤกษา ข้าราชการบำนาญ จะได้ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญข้าวณโอกาสบัดนี้ครับ พุทธานุภาเวนะธัมมานุภา เว นะสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
สังฆรัตนังสักเคกาเมจารุเปสิริสิขารัตเต จันตริเก วิมา เน ทิเปรเตจักขเมตโรนาคาเน เกหวตุมิเขต เต โอมาจยันตุเทวันสลทานรัสมิยคาคันปนา คัง ติตันตาสันติเกยังบุนิรวัจนังสาโตเม ตุนัน โต ธัมมัสสาวนาคาโลอายัมปตันตัง ธัมมัสสาวนาคาโลอายัมปตันตัง ธัมมัสสาวนาคาโล อายัมปตัน ตา นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สี สีมือดีแม่นมือดีสีสีปีนี้แม่นปีเฮา ผู้พระเจ้าให้คอยคุ้นควันก็ว่าดีมือดีวันนี้บ่สั่งให้ ได้เข้าห่วงนาบ่สั่งนาได้เข้าห่วงก่อนก็ว่าดีมือนี้วันนี้เอาเบาเข้า ยังสาวก็ว่าดีมือดีวันนี้พันเต่าไข่แพง เอาเฮือนช้างเข้ามาหุ้มก็ว่าดีมือดีวันนี้เท้าบุญเฮืองขึ้นปราสาท ผู้ฉลาดเข้ามาฟังธรรมก็ว่าดีมือดีวันนี้เจ้าได้เงินคำแสน ก็ว่าดีมือนี้วันนี้เท่าเหตุให้ปลูกดังก็ว่าดีมือนี้วันนี้เอาโลกไป เอามาเบิกใบสีเศรษฐีเข้ามาเบิกเงินคำถึกยามดีก็ว่าดีมือนี้ มือนี้แม่นมืออามดการตกตกไปนี้แม้นตกไม่จังขันหาไปนี่แฟนขันไม่แก้วคุณนางดาแต่งแล้ว จึงโยมาใจยะตุภาวังใจยะมังคาลัง อุกาสาอุกาสาถึงฤดู